ผยสเปค OPPO Reno หก ใช้ชิป MediaTek Dimensity เก้าร้อย ใหม่ล่าสุด คาดมีราคาเริ่มที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เผยสเปค OPPO Reno หก ใช้ชิป MediaTek Dimensity เก้าร้อย ใหม่ล่าสุด คาดมีราคาเริ่มที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ล่าสุดได้มีข้อมูลว่าทาง OPPO เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟน OPPO Reno หก Series สมาร์ทโฟนซีรีส์ยอดนิยม ออกมาเพิ่มเติมเร็วๆนี้ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลของรุ่น OPPO Reno หก Pro และ OPPO Reno หก Pro Plus ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้ก็ถึงเวลาของรุ่นมาตรฐานของซีรีส์นี้อย่าง OPPO Reno หก แล้วครับ โดยข้อมูลในครั้งนี้เผยว่า OPPO Reno หก จะใช้ชิปเซ็ตรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง MediaTek อย่าง Dimensity เก้าร้อย รองรับ ห้าจี ครับ ซึ่งต่างกับรุ่นพี่อย่าง OPPO Reno หก Pro และ OPPO Reno หก Pro Plus ที่ใช้ชิปเซ็ต Dimensity หนึ่งพันสองร้อย และ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ครับ และยังระบุว่าตัวชิปเซ็ต Dimensity เก้าร้อย รุ่นใหม่นี้ มีประสิทธิภาพที่เหนือกว่าคู่แข่งอย่าง Snapdragon เจ็ดหกแปด จี ด้วยครับ ซึ่งนอกจากสเปคชิปแล้ว ก็ยังไม่มีข้อมูลอื่นๆเผยออกมานะครับ แต่ก็ใกล้จะถึงงานเปิดตัวของ OPPO Reno หก แล้วนะครับ โดยแหล่งข่าวที่เผยมาครั้งนี้ระบุว่างานเปิดตัวจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับ โดยคาดว่าจะเปิดราคาเริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ